ไอ้แดงนี่แวววาวไอ้แพรวพราวนะเพชรพราวฟ้าน้ำเงินนี่แอดดำตอสุรัตน์ ยก5ยกท้ายนะ ซ้ายอย่างเดียวเลยแดง ได้นับ8ยก2ชกสบายเลยแดง จ่ายตังค์หมดแล้วนะครับแดงไร้ราคานะยก5นะ ไอ้แดงถีบซ้ายน้ำเงินเดินไอ้แดงสับศอกซ้ายน้ำเงินเดิน แพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับไฟแรกของการกลับมามวย5ยก ยก5กำลังจะหมดแล้ว ไม่น่า มีปัญหานะ แดงไร้ราคาไม่น่ามีปัญหานะจบคู่นี้ก็พี่ศักดิ์เกียรตินันท์ภาคเลย ยกสุดท้ายแล้วนะแพรวพราวเพชรพราวฟ้าฝ่ายแดงน้ำเงินแอดดำ ต่อสู่รัฐนะครับ แดงไร้ราคานะในวิธีจ่ายตังค์มาแล้วยก5นะไอ้น้ำเงินพยายามต่อยหมายแดงล็อกเอาไว้ กองเชียร์นะครับกองเชียร์ วันนี้กองเชียร์นะครับ กองเชียร์ฝ่ายแดงนะครับ มากันเยอะมากันเยอะนะครับนี่มากันเป็นกลุ่มเยอะ ไร้ราคานะไร้ราคา ไร้ราคาแดงไร้ราคา รอชูมือแดงไร้ราคา ไร้ราคาไร้ราคา ปลายยกนั่นเลย15 วิ เดี๋ยวจบนี้ก็ไป สองทุ่มครึ่งนะครับ สองทุ่มครึ่งมวยเด็ด789โทรหาพี่ศักดิ์เจนันเลย ปลายยกปลายยก หมดยกสุดท้ายครับไม่น่ามีปัญหานะครับ แดงชนะนะครับแดงชนะ ขออย่าวางสายเลยรอ สองทุ่มครึ่งพี่ศักดิ์อะ ลงมาในคนที่3นะครับชูมือให้ฝ่ายแดงครับ แพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับ ค่ายใหม่นะครับครั้งแรก5ยกนะครับ ได้นับ8ยก2นะครับ
เป็นฝ่ายชนะคะแนน
กองเชียร์เยอะเลยนะครับวันนี้